โอเคครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแบงค์นะฮะและตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Anime Last Stand นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาโซโล่ดันธาตุแสงนะครับ ด้วยตัวละครตัวนี้นะคุณผู้ชมก็คือ Evo Shadow อ่านว่าอะไรวะเนี่ย Enraged เหรอ เรียกว่า Evo Shadow แล้วกันนะ ตัวนี้เลยคุณผู้ชมฮะซึ่งแบบ ทุกคนมีกันอยู่แล้วอะตัวนี้ <laughs> เพราะมันได้จากการลงประตูคุณผู้ชมแล้วตัวนี้สามารถเทรดได้ด้วยครับ ก็ไม่แพงครับสิบบาท <laughs> พูดจริงไม่ได้ปั่นเนี่ยตัวเนี้ยเห็นมันเก่งไงเลยมาทำคลิปซะหน่อยคุณผู้ชมตัวนี้ฮะเริ่มจากอะไรก่อนนะอืมอ่าเริ่มจาก buff ก่อนแล้วกัน buff ที่เอ่อใช้รีวิวในวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะ buff Greed นะครับเป็น buff ที่ดีที่สุดในเกมนะครับอืมครับ buff อื่นก็ใช้ได้คุณผู้ชมอวตาร Overlord ก็ใช้ได้เหมือนกันฮะแต่อันนี้มันจะตึงสุดไงคุณผู้ชม ส่วน skill tree ก็เออไม่ได้ฟาร์มครับ แต่ก็จะเป็น damage S บวกครับ ระยะ S ลบ แล้วก็ cooldown เอส เอส ครับผมนะคุณผู้ชมเห็นปะค่า cost สามพันนะ แต่ว่า damage ล้านแปดเทียบเท่า godly อย่างป่าเอสเห็นปะป่าเอสป่าเอสค่า cost อยู่ที่ สามเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ หรือว่า สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบอะไรจะพูดให้มันดูเยอะทำไมปะอาตีไปป่าเอสค่า cost สามพันเจ็ดร้อยคุณผู้ชมดู damage ดิพันแปดคือตัวมันเทียบเท่า godly เลยโอ้โหเทียบเท่า godly นะโคตรเก่งเก่งได้แล้วก็หาได้ด้วยแล้วก็ trade ได้ด้วยครับคุณผู้ชมตัวนี้แนะนำครับอวยสุดๆฮะผมก็ชอบเมนเรื่องนี้อยู่แล้วไงเรามันเบียวอยู่แล้วครับมาดูที่ buff นะครับ buff Greed buff ที่ดีที่สุดในเกมในเกมนะคุณผู้ชมบวก damage เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับบวกเงิน หกสิบ ระยะ สามสิบห้า ลด cooldown สิบห้า ครับ เพิ่ม cri สิบห้า และ cri damage เจ็ดสิบห้า ครับ ใช้ได้แค่ตัวเดียวนะ แล้วก็ตัวนี้หาได้จากไหนคุณผู้ชมก็หาได้จากประตูใหม่ล่าสุดของเรานะก็คือประตูนี้เลย Ancient Rune นะครับ ก็ drop ทุก tier นะ มันจะเป็น tier หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็มีโอกาส drop ทุก tier ฮะ ได้โคตรง่ายอ่ะ แล้วก็แม่ง trade ได้ด้วย ส่วนของ Evo ก็อยู่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมมาที่ Event Shop ครับ ก็เวลาลงประตูเราจะได้ candy เนาะขนมหวานนี่แหละ แล้วก็ candy มาแลก นี่ของ Evo Shadow ฮะ สองพันห้าร้อย ไม่แพงครับ บล็อก ที เอส ให้บริการแบบ Anime Vanguard มี ไอ ดี ไก่เทพมากมายราคาถูกและ game pass ราคาสุดคุ้ม และไอเทมอีกมากมายในราคาที่ดีที่สุด พร้อมให้บริการแล้วทุกคนสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลย กล่องสุ่มตัวรับ สี่สิบเก้า บาท โอกาสได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาซื้อเลย มีตัวรับจริงๆด้วย ได้ตัวอีกีดนะทุกคน ดี ซี Shop มีไก่เพชร ไก่ mythic ไก่ตัวรับ ราคาถูก รับกด game pass map Anime Vanguards ด้วย ใครสนใจเข้าใต้คลิปได้เลย ดี ซี Shop เท่านั้น ต่อไปก็ไปกันที่ดันธาตุแสงกันเลยครับ คุณผู้ชม เพราะว่ามันเป็นตัวธาตุมืดก็ต้องชนะธาตุแสงครับ หรือคุณจะ <laughs> ฝืนดันทุลังไปลงธาตุอื่นกันแล้วแต่คุณนะ แต่ว่าเอาลงธาตุแสงเถอะนะ แล้วก็เอ่อเนื่องจากตัวเขานะคุณผู้ชม ตัวเขานั้นเป็นอ่า ground to hybrid นะครับ ก็คือตอนเริ่มต้นน่ะเขาจะเป็นตีพื้นไง แต่เมื่ออัปเกรดขั้นสามเขาจะเปลี่ยนเป็นตีไฮบริดใช่ไหมคุณผู้ชม ซึ่งมอนต้นเกมอ่ะ ตั้งแต่ wave wave แรกหรือ wave สองวะ แม่งก็มีตีบินแล้วไง เลยต้องหาอีกตัวมานะ ผมก็จะเป็นเบนิมารุแล้วกัน มาตีบินนะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวเด้งตังอีกสักสองตัวครับ เพื่ออัปเกรดขั้นสุดท้ายแม่งโคตรแพง หนึ่ง เอ็ม คุณผู้ชมก็เลยเอาตัวเด้งตังมาสองตัวครับ คุณผู้ชมจะเอาตัวอื่นมาแทนก็ได้นะ แค่บอกมาตีบินแค่นั้นเองตัวเนี้ยตีบินต้นเกมครับ พอพี่แกตีไฮบริดแล้วก็สบายครับ ปล่อยจอยฮะ แล้วก็ก่อนไปรับชมนะครับ ต้องขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี นะครับ คุณบ๊อบบี้อีกแล้วครับ ที่ใจดีให้ยืม ไอ ดี มารีวิวในวันนี้นะ ต้องขอบคุณมากๆครับ ไปกันเลยกับการโซโล่ดันธาตุแสงนะครับ ด้วย Evo Shadow กับตัวตีบินอีกตัวหนึ่ง ระดับยากด้วยนะโพตาคุรีนะ ไม่ใช่ระดับยากเด็ระดับนรกฮะ ระดับนรก นรกก็เป็นเพียงแค่ชื่อน้ำพริกแหละครับ เมื่อเจอ Evo Shadow ของผมอะครับ เออ โอเค คุณผู้ชมมาถึงเราก็วางรีบไปวางตัวเด้งตังก่อนเลยฮะ วางเป็นยูจินนะคุณผู้ชมเพราะว่าแม่งวางได้เลยไงครับ เปิดเอฟเฟกต์ปะเพื่อแบบอลังการงานสร้าง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ต่อไปก็วางเบนิมารูครับ ตัวตีบินของผมนะ วางได้แต่งตัวครับ อัปเกรดยูจิน แล้วก็มาอัปเกรดเบนิมารูครับ สองขั้น เฮ้ย สองขั้นอะไร อัพเป็นขั้นสอง โอเค พอแล้วครับ อัพยูจินกันต่อครับคุณผู้ชม อืม อัพยูจินต่อเรียบร้อยครับ ก็ พอมอนหลุดเราก็วาง Shadow เลยนะ วางประมาณกลางๆครับคุณผู้ชม ตรงนี้แล้วกันเฮ้ยจึ๊บปุ๊บปุ๊บเฉียงหน่อยปึ๊บ อ่าฮะ อัพ Shadow รัวๆเลยครับคุณผู้ชม อัพให้เป็นขั้นสามให้ไวที่สุดนะ เดี๋ยว ขอตังค์หน่อยพี่ อีก สองพันห้าร้อย เอ้ย เรียบร้อยคุณผู้ชมสบายแล้วปล่อยจอยแล้ว ไป แค่นี้ครับคุณผู้ชมฮะ ปล่อยจอยแล้ว สบายแล้ว <laughs> ง่ายไหม ง่ายไหม แล้วก็พออัปเกรดขั้นหกใช่ไหม อัปเกรดสามจะเป็นตีไฮบริดก็คือตีบินได้ ส่วนอัปเกรดหกจะตีเป็น full คุณผู้ชมดูปึ๊บ เห็นไหมเรียบร้อย สบายแล้ว ถ้าอัพก็ไม่แพงเห็นปะยกเว้นขั้นท้ายนะ ขั้นท้ายแม่งโดดมา หนึ่ง เอ็ม ผมก็ไม่เข้าใจทีมงานเหมือนกันครับว่า คิดได้ไงวะ <laughs> ขั้นท้ายโดดเป็น หนึ่ง เอ็ม อ่ะคุณผู้ชม พออัพขั้นท้ายเสร็จนะ ไออัปเกรดขั้นเก้าใช่ไหมเราจะได้ skill กดครับ เป็น I am Atomic ครับ อันนี้ก็ Atomic นะ น่าจะเป็นอีก Atomic ประมาณนี้คุณผู้ชม แค่นี้ครับ ปล่อยจอยง่ายปะบอกเลยว่า easy มันเก่งจริงคนดูดูดิเนี่ยเห็นป่ะ วางตัวเดียวเอาอยู่เลย ถ้าไม่ติดมันมันเป็นตัว ground to hybrid นะ วางมันตัวเดียวจริงๆนะ แต่ว่ามันเป็น ground to hybrid ไงเลยต้องหาตัวตีบินต้นเกมมาสักตัวหนึ่งพอเขาอัปเกรดสามได้ก็สบายแล้วปล่อยจอย อัปเกรดหกได้ก็โคตรจอยฮะ อ่ะ เดี๋ยวรอ หนึ่ง เอ็ม ได้ skill กดเรียบร้อย หนึ่ง เอ็ม อัปเกรดขั้นสุดท้ายครับ อัปเกรดเก้าได้ skill กดครับ Celestial Strike อืมเป็นไงคุณผู้ชม โคตรง่าย โอ้ แล้วก็ผมก็ <laughs> สร้างกลุ่มซื้อขายของตัวเองขึ้นมาอีกแล้วครับ ก็ฝากเข้ากลุ่มด้วยนะคุณผู้ชมด้านล่าง description เลยนะฮะ โอเค บอสเดินมานู่นแล้ว เดี๋ยวเราจะกด skill ระเบิดอัดบอสแล้วกันนะ เพื่อปิดคลิป I am Atomics ตูมเป็นไงคุณผู้ชม ระเบิดแบบไม่เห็นเอฟเฟกต์ด้วย ผมว่าเดอะบอสแม่งลืมใส่ <laughs> skill กดคือแม่งไม่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เออ เป็นไงคุณผู้ชม การลงธาตุแสงจะไม่ยากต่อไปครับด้วย Evo Shadow เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับความเก่งของเทพเบียวหรือว่า Evo Shadow ของเรานะก็โคตรเก่งอะครับนอนๆตัวเดียวเอาอยู่นะคุณผู้ชม อืมแค่แม่งเสียอย่างเดียวคือแม่งตีมอนบินต้นเกมไม่ไหวครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฝากกลุ่มซื้อขายผมด้วยนะครับ ด้านล่าง description เลย